I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need you love me.
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่อง STR Top TV สำหรับวันนี้นะครับแอดมีคอมเมนต์แฟนบาสเกตบอลฟิลิปปินส์หลังจากในปีนี้นะครับฟิลิปปินส์พลาดเหรียญทองซีเกมในรอบ 33 ปี และโดนหยุดสถิติแชมป์ต่อเนื่องไว้ที่ 13 ครั้งนะครับนับตั้งแต่ปี 1989 ส่วนอินโดนีเซียนะครับได้เหรียญทองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของซีเกมเลยนะครับและไทยนั้นในรายการนี้จบด้วยอันดับที่ 3 ได้เหรียญทองแดงไปนะครับและหลังจากผลการแข่งขันเหล่านี้เราไปฟังคอมเมนต์ฟิลิปปินส์กันครับว่าพวกเขามีความรู้สึกกันอย่างไรบ้าง โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าชาวฟิลิปปินส์คิดว่าประเทศอื่นจะไม่พัฒนาอย่าดูถูกคู่ต่อสู้ในทุกเกมระดับนานาชาติส่งผู้เล่นที่เก่งที่สุดที่เรามีหวังว่าทีมจะไม่ทำให้ผู้เล่นเสียหน้านะและในเมนต์ต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นถึงประเทศไทยไว้ว่า แล้วสักวันหนึ่งแม้กระทั่งไทยและเวียดนามจะตามหลังฟิลิปปินส์ทันและเอาชนะเราได้ ต่อไปครับ เราต้องการการสูญเสียนั้นเพื่อให้พวกเราตระหนักว่าฟิลิปปินส์ไม่ได้เป็นที่หนึ่งตลอดกาล ต่อไปครับทีมสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งทีมฟิลิปปินส์บาสเกตบอลมีวิวัฒนาการไปทั่วโลกอย่าประมาทคู่ต่อสู้ของคุณ และในเมนต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นถึงโค้ชไว้ว่า ได้โปรดโค้ชถ้าคุณรักบาสเกตบอลฟิลิปปินส์จริงๆลาออกซะ การเล่นของคุณจะใช้งานไม่ได้อีกต่อไปในปี 2022 ต่อไปครับ ในการสร้างทีมปีนอยจะต้องถูกเลือกจากผู้เล่น PBA ไม่ใช่เลือกเพราะส่วนบุคคลเพียงอย่างเดียวของคุณต่อไปครับ ฟิลิปปินส์แสดงการเล่นที่แย่มันจะดีกว่าที่จะเลือกผู้เล่น PBA ที่ดีทั้งหมดเนื่องจากเราไม่มีผู้เล่นที่ดีฟิลิปปินส์มีการเล่นที่ย่ำแย่มาก มันจะดีกว่านี้ถ้าเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดจาก PBA สำหรับ PBA นะครับเป็นลีกบาสเกตบอลอาชีพในประเทศฟิลิปปินส์ก่อตั้งในปี 1975 นะครับโดยเป็นลีกบาสเกตบอลอาชีพแรกในทวีปเอเชียอีกด้วยนะครับ เป็นต่อไปครับ ในเกมนี้ยิงพลาดเยอะมากถ้าเทียบกับ 3 แต้มติดต่อกันของอินโดนีเซีย ต่อไปครับ PBA ก่อตั้งขึ้นในปี 1975 เป็นลีกบาสเกตบอลอาชีพแรกแห่งเอเชียและเป็นลีกบาสเกตบอลอาชีพที่เก่าแก่อย่างต่อเนื่องเป็นอันดับที่ 2 ในโลกรองจาก NBA และหลังจากที่ชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้แสดงความคิดเห็นไปแบบนี้ ก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับมาตอบกลับว่าและระบบบาสเกตบอลของเราที่นี่ยังอยู่ในยุค 1975 ต่อไปครับ นี่ไม่ใช่ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่เราส่งไป ต่อไปครับ เห็นได้ชัดว่าพวกเขามั่นใจเกินไปนั่นคือสิ่งที่มันเป็น และในเมนต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาเม้นอีกว่าบาสเกตบอลฝั่งละ3คนไทยได้แชมป์ส่วนบาสเกตบอลฝั่งละ5คนอินโดนีเซียได้แชมป์มันวิเศษไปเลย ต่อไปครับ อย่าประมาทที่ส่งทีม B มาเล่นในซีเกมผลมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปครับ อินโดนีเซียมีโค้ชที่ดีกว่าและมีการเตรียมตัวที่ดีกว่า ต่อไปครับ รูปแบบการฝึกสอนที่ล้าสมัยสำหรับเวทีระหว่างประเทศ แต่เนื่องจากความสนใจส่วนตัวและการเมืองของโค้ชโชคเรเยสและเมื่อเจอทีมอาเซียนอีกครั้งมันจะเสียหาย ต่อไปครับ โอเคโค้ชภารกิจเสร็จสมบูรณ์คุณได้พิสูจน์แล้วว่ารูปแบบ PBA นั้นไร้ประโยชน์จริงๆในลีกระดับนานาชาติ ต่อไปครับขอขอบคุณเหรียญเงินถูกคืนให้เราหลังจาก3ทศวรรษในซีเกม ต่อไปครับอะไรนะ อินโดชนะฟิลิปปินส์ในบาสเกตบอลดีไปเลย และในเม้นต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาเม้นอีกว่าเมื่อคุณอยู่ในกีฬาก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนั่นคือสิ่งที่โชคร้ายมาถึงซีเกม ต่อไปครับ ขอบคุณโค้ชโชคที่นำเหรียญเงินครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1989 ต่อไปครับคุณมั่นใจมากเกินไปถ้าคุณส่งทีมฟิลิปปินส์ไปสู้แบบนี้มันจะเป็นอย่างไรจากสิ่งที่คุณทำต่อไปครับ มันอันตรายถ้าใช้โค้ชคนนี้ นี่แค่ซีเกมนะถ้าใน FIBA มันจะเป็นอย่างไร และหลังจากนี้นะครับก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับมาตอบกลับว่า เขาจะมีเหตุผลอีกครั้งถ้าเขาไม่ลาออก ต่อไปครับตอนนี้โชคเรเยสอยู่ในประวัติศาสตร์ซีเกมแพ้ทีมบาสเกตบอลอินโดนีเซีย ที่เวียดนาม 2022 ต่อไปครับ โปรดให้โอกาสโค้ชท่านอื่นด้วย ได้โปรดหลีกทางด้วยคุณโชคหลายประเทศกำลังตามทันคุณน่าจะรู้วิธีการจัดการกับอินโดนีเซียและประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งทำให้ทีมของเรานั้นตกตะลึงในสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อไปครับ โค้ชโชคขอบคุณนะเราคือผู้ชนะเหรียญเงิน คุณควรจะเป็นโค้ชอีกครั้ง ในซีเกมครั้งถัดไปสำหรับเหรียญทองแดงในบาสเกตบอล ก็คนนี้น่าจะมาประชดนะครับ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สำหรับโชคเรเยสอย่ากลับบ้านที่ฟิลิปปินส์ก่อนบางทีเราอาจจะในประเทศคุณและฆ่าคุณก็เป็นได้ ครับสำหรับคอมเมนต์แฟนกีฬาบาสเกตบอลฟิลิปปินส์นะครับจะเป็นประมาณนี้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับสามารถกดติดตามผมได้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ